เพื่อนๆคะวันนี้ Paseeja พาเพื่อนๆมา เข้าสวนนะคะ สวนตรงนี้ที่เห็น มีรถ ที่เห็นมีรถแทรกเตอร์ตักดินอยู่เนี่ย กำลังทำ โคมทุเรียนเนาะที่เป็นเนินๆเนี่ยค่ะ เนี่ย ที่เป็นกองๆเนี่ยเขาเรียกว่าโคมโคมทุเรียนนะคะ เนี่ยที่ปักไม้ไว้ก็คือจะเอาต้นทุเรียนมาลงค่ะเพื่อนๆนี่ ตอนนี้เป็นการเตรียมดินนะคะ เตรียมดินแล้วก็ ทำเป็น ทำเป็นเนินเป็นกองอ่ะแต่แต่ที่นี่เขาเรียกว่าโคมค่ะ โคมหรือโกมนี่แหละ นะคะที่ปักไม้ก็คือจะเอาต้นทุเรียนมาลงค่ะจะทำไว้เป็นกองกอง ทำเป็นกองกองไว้นะคะเนี่ย ที่ Paseeja ถ่ายให้ดูก็อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะเพื่อนๆอาจจะย้อนแสงอาจจะมืดนิดนึงอะค่ะ ฝั่งนี้กำลังเตรียมดินนะคะและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ที่เห็นเป็นป่าเขียวๆนั่นก็คือ อ่าเป็นสวนคนละเจ้ากันค่ะแต่ว่าสวนเขาลงทุเรียนได้ เจ็ดแปดปีแล้วค่ะต้นกำลังใหญ่ใหญ่โต เก็บลูกมาได้สามปีแล้วค่ะสวนนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็ ดินตรงนี้ เมื่อก่อนนี่เป็นป่ายางค่ะ เป็นป่ายางเป็นต้นยางแล้วตัดทิ้ง ตัดต้นยางออกค่ะขายขายต้นยางแล้วก็ เอ่อ จะเอาทุเรียนมาลงอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยอันนู้นกำลังเดินไกลๆนู้น อ่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า มันย้อนแสงอะค่ะเพื่อนๆก็ คือน้องสาวอะค่ะน้องสาวกับน้องเขยกำลัง ช่วยกันเตรียมดินวัด วัด วัดระยะอะค่ะวัดระยะเมตรที่ ที่จะ เอา เอ่อเอาไม้ไปปักอ่ะแล้วก็เอาดินไปกองกองกองไว้เพื่อที่จะปลูกต้นทุเรียนนะคะเพื่อนๆ เนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ เป็นอันนี้เป็นถนนที่ จะเข้าเข้าไปในบ้านน้องค่ะ ฝั่งนี้เดิมก็เป็นป่ายางนะคะเพื่อนๆเป็นป่ายางแล้วก็ตัดโค่นต้นยางออกนะคะ โค่นต้นยางออกแล้วก็จะเอาทุเรียนมาลง นะคะ ต้นยางตรงนี้เขาต้นยางเขาใหญ่มากค่ะ เอ่อเขาเรียกยางสอยเนาะ เป็นยางสอยเพราะว่ามันสูงแล้วอะค่ะ เสร็จแล้วฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดยางออก ฝั่งนี้ยังไม่ตัดยางออกก็ยังเป็นป่ายางเหมือนเดิม ป่ายางที่ เอ่อ เช้าเช้ามาก็มาช่วยกันกรีดยางอะค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ ก็ถ่ายตรงนี้ก็ย้อนแสงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ย้อนแสงนิดนึง ป้าศรีเห็นว่าเป็นวิวที่สวยงามก็เลย เอ่อ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมอะค่ะ เพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว paseeja จะไปถ่ายอีกมุมนึงค่ะ สวัสดีค่ะ